กว๊านพะเยาเป็นทะเลสาบน้ำจืด ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งในภาคเหนือและอันดับสามของประเทศไทย มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่เกิดจากน้ำที่ไหลมาจากห้วยต่างๆ สิบแปด สาย เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาต่างๆ ของจังหวัดพะเยา ทัศนียภาพโดยรอบกว๊านพะเยามีความสวยงาม ทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติที่สำคัญของจังหวัดพะเยา และยังเป็นแหล่งน้ำดิบแห่งเดียวในการผลิตน้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดพะเยา แต่จากการประเมินความหลากหลายทางชีวภาพและคุณภาพสิ่งแวดล้อม โดยวิทยาลัยพลังงานและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยพะเยา เมื่อตรวจสอบวัดคุณภาพน้ำฝั่งชุมชนเมืองพะเยา มีค่า ดี โอ หรือค่าร้อยละของออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำต่ำ และพบแมลงน้ำในกลุ่มดิปเทอร่า ซึ่งบ่งบอกว่าคุณภาพน้ำต่ำ และจากการตรวจสอบคุณภาพน้ำจากกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยา
คุณภาพน้ำกว้านในปัจจุบันครับจากที่ของทางสำนักงาน สิ่งแวดล้อมภาคสองลำปางครับที่ได้มาจากเก็บตัวอย่างน้ำในของแปดสถานีของกวานพะเยาครับ คุณภาพน้ำโดยภาพรวมครับก็อยู่ในขั้นเสื่อมโทรมครับซึ่งประเภทของของการแบ่งประเภทของ ประเภทน้ำนะครับเราแบ่งเป็นห้าประเภทนะครับห้าประเภท ก็จะเป็นดีมากครับ ดีพอใช้เสื่อมโทรมเสื่อมโทรมมาก เพราะฉะนั้นของเราอยู่ในขั้นเสื่อมโทรมนะครับบางครั้งอาจจะมีบางห่วงที่ลงมาถึงเสื่อมโทรมมาก ประเภทที่สี่ครับซึ่งเป็นประเภทที่ปัจจุบันก็คือกวานพะเยาเราเจออยู่นะครับก็คือเป็นแหล่งน้ำที่ได้รับน้ำทิ้ง บางประเทศและสามารถใช้ ประโยชน์เพื่อนะครับอุปโภคบริโภคแต่ก็ต้องผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อนะครับ ผ่านกระบวนการปรับปรุงคุณภาพน้ำเป็นพิเศษนะครับ
และสาเหตุที่ทำให้คุณภาพน้ำกว๊านพะเยาอยู่ในระดับต่ำมาจากหลายสาเหตุ คือการใช้สารเคมีในภาคการเกษตร การปล่อยน้ำที่ยังไม่ผ่านการบำบัดจากภาคอุตสาหกรรม การเน่าเสียของผักตบชวา และน้ำเสียที่เกิดจากกิจกรรมต่างๆของชาวบ้านรอบกว๊านพะเยา แม้จะมีบ่อบำบัดน้ำเสียของเทศบาลเมืองพะเยา แต่บ่อบำบัดสามารถรองรับน้ำได้แค่หนึ่งในสี่ส่วน ของจำนวนน้ำเสียทั้งหมดที่ปล่อยลงสู่กว๊านในหนึ่งวัน
ซึ่งปัจจัยที่มันทำให้เกิดในส่วนนี้ก็คือแบ่งเป็นสอง สองส่วนนะ ในฝั่งทางภาคตะวันตกเนี่ยโดยมาจากทางด้านเกษตรกรรมครับจากการเปิดปศุสัตว์เลี้ยงสัตว์ต่างๆก็จะมีเรื่องของสารเคมีเรื่องอะไรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ส่วนทางภาค ด้านฝั่งตะวันออกจะเป็นเรื่องของเขตเขตเมืองนะครับเป็นเขตเมืองซึ่งก็จะมีเรื่องของปริมาณน้ำเสียจากครัวเรือนในเขตเมืองนะครับที่ไหลลงสู่กว้านนะครับ เพราะว่าในส่วนของกว้านเราเนี่ยระบบในเรื่องของการจัดการน้ำเสียครับซึ่งทางเทศบาลเมือง ดำเนินการอยู่นะครับก็ยังรองรับน้ำเสียไม่ไม่ ไม่ทั่วถึงนะครับเราออกแบบไว้ประมาณสิบสามจุดนะครับก็รองรับน้ำได้แค่สิบ ได้ได้แค่สามจุดครับ ตั้งแต่ประตูเหล็กขึ้นไปครับตั้งแต่ประตูไปหาวัดศรีคงคำครับวัดพระเจ้าตนหลวงนะครับ ในส่วนนี้ก็คือไม่มี ไม่มีระบบรองรับน้ำเสียจากครัวเรือนเลยเพราะฉะนั้นน้ำเสียในส่วนนั้นลงมาก็จะลงไหลลงกว้านโดยตรงครับ
จากปัญหาที่เกิดขึ้นก่อให้เกิดผลกระทบในหลายด้าน จำนวนปลาที่ลดน้อยลงทำให้ชาวประมงรอบกว๊านพะเยาที่ยึดอาชีพการประมงเป็นอาชีพหลักต้องหันไปหาอาชีพอื่นแทน การเน่าเหม็นและการขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วของผักตบชวา ก่อให้เกิดผลกระทบในด้านการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เป็นอย่างมาก แม้จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการและคณะทำงานส่งเสริมการพัฒนากว๊านพะเยาอย่างยั่งยืนของภาครัฐเข้ามาแก้ไขปัญหากว๊านพะเยา แต่การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนคงต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนั่นเอง ฐาปกรณ์ เชมคน สำนักข่าวออนนิว รายงาน